มันก็มีโอกาสที่จะพลิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะเนี่ยมองสูตรนี้ไงบ้าง
คือผมว่าสูตรการคำนวณการตั้งรัฐบาลมันมีหลายสูตรอยู่แล้วที่เขาคำนวณกันนะครับในส่วนนี้ก็อยู่ที่ อยู่ที่จะออกมาดีไซน์แบบไหนมากกว่านะครับตรงส่วนนี้ผมไม่ไม่กล้าไปไปพูดถึงขนาดตรงส่วนนั้นเพราะเราเองก็ ก็ต้องให้พรรค ที่เขาได้ที่กำลังจัดตั้งกันอยู่เนี่ยให้เขาจัดตั้งเขาให้ได้ก่อนนะครับในส่วนนี้
มองปัญหาเรื่องของการแย่งชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานสภาของก้าวไกลกับเพื่อไทยยังไงบ้างคะสุดท้ายแล้วคิดว่าน่าจะตกลงกันได้ไหมคะ
ผมว่า ต้องถามเขามากกว่าเขาก็ประชุมกันบ่อยมากกว่าผมนะฮะเพราะผมไม่เคยเข้าประชุมกับเขาผมอยู่คนละคนละข้างกันอยู่แล้วนี่ครับผมไม่ได้ประชุมกับเขานะฮะ
จากประสบการณ์นะคะคิดว่ามันจะจบไหมคะหรือว่าสุดท้ายแล้วอาจจะต้องฟรีโหวตในที่ประชุม
ผมว่าในส่วนนี้เป็นตำแหน่งประมุขของฝ่าย นิติบัญญัติเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับพวกผมเองผู้แทนห้าร้อยคน จะเอาใครมาเป็นประมุขในฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้อง ต้องเหมาะสมกับพวกผมนะถ้างั้นหน้าตาพวกผมก็ก็จะไปมองประเทศอื่นเขายังไงครับนะฮะในส่วนนี้
เหมาะสมในที่นี้ของคุณสุชาตินี่ต้องเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าก็ต้องที่ที่ยอมรับของคนทั่วๆไปของสสห้าร้อยคนนะครับนะฮะ
เรื่องของพรรษาตอนนี้มีการคุยเรื่องของพรรษาน้อยพรรษามากอันนี้เกี่ยวข้องไหมคะ
เออตรงส่วนนี้ผมว่าอยู่ที่คะแนนโหวตมากกว่าว่าใครได้มากกว่ากันเรายึดมั่นกติกาในสภามากกว่านะครับ
ทางด้านรวมไทยนี่มีแผนจะเสนอชื่อประธานสภาแข่งไหมฮะ
เราคงไม่ไม่ เราคงต้องมีมารยาทพอนะเราคงไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะคาดคาดการว่าเป็นอย่างนั้น
เห็นมีชื่อท่านสุชาติตันเจริญเข้ามาด้วยค่ะอันนี้ถ้าเกิดมองไปท่านสุชาตินี่เหมาะสมไหมคะ
เอาโดยส่วนตัวแล้วอยู่จังหวัดติดกันนะฮะโดยส่วนตัวเราเองก็รู้จักกันเราก็คิดว่า อันนี้ถามในนามส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรคนะนะครับผมว่าท่านก็ คุณวุฒิวัยวุฒิประสบการณ์ท่านก็สูงไงนะฮะแล้วก็ ผมว่าผู้แทนที่ผ่านมาหลายสิบปีก็ ท่านก็เป็นผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของ ของสภาของบ้านเมืองนะครับแต่ในส่วนนี้ในส่วนตัวผมนะผมพูดในส่วนตัวผมนะครับ ถ้าผมเป็นประมุขเป็นหัวหน้า ในฝ่ายของประธานรัฐสภาผมก็ต้องยอมรับเขาสิครับเพราะผมผมผมเข้ามาเป็นผู้ผู้แทนหลังเขาหลังท่านแล้วผมก็รู้ว่าท่านผ่านอะไรไปเยอะแยะครับ มีตรงอื่นไหม